กบน่ารักเอามาให้ชมค่ะ อันนี้เขาอยู่กับธรรมชาติ ไม่มีกรงขัง เป็นที่วัดค่ะ ญาติธรรมเอามาปล่อย ให้เขาอยู่กับธรรมชาติน่ารักไหมคะ ตาแป๋วแหวว มีเยอะค่ะ ก็เห็นไหมคะธรรมชาติ อันนี้แช่น้ำอยู่ค่ะ นี่ค่ะ แช่น้ำแบบสบายใจเลย ไม่ต้องกังวล ตัวนี้น่าจะไข่ น่าจะเยอะอยู่ลูกกบ งานนี้น่าจะมีลูกกบเยอะเลยค่ะ น่ารักน่ารัก ธรรมชาติเอามาให้ชมค่ะ ไปส่องกบอีกมุมหนึ่งเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ตัวใหญ่อยู่นะ ตัวใหญ่ใหญ่กว่าอุ้งมือค่ะเพื่อนๆ น่ารักมาก อยู่ใกล้ๆกันแล้วก็ส่องกล้องไปเรื่อยๆ ก็เห็นเขาอีกค่ะ นี่ค่ะ น่ารัก ไม่กลัวคนเลยค่ะ เพราะเขาอยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมป่านะลือชา อยู่กับธรรมชาติ ความน่ารักของเขามันดึงสายตาเราได้ <laughs> ดึงสายตาให้เรามองเขาได้ เห็นเขาอยู่กับธรรมชาติเราก็อดที่จะเอารูปสวยๆมาให้ชมไม่ได้ค่ะ สวยงามกับธรรมชาติค่ะ ดูแล้วสบายตาสบายใจ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า